เจ็ด เคล็ดลับนิสัยเศรษฐี เคล็ดลับข้อที่หนึ่ง เกี่ยวกับรูปแบบการคิดอย่างเศรษฐี พวกเขามีนิสัยคิดในแง่ของการมีอิสรภาพทางการเงินเกือบตลอดเวลาจากอายุช่วงต้นๆหรือณปัจจุบัน พวกเขาจะมุ่งมั่นและใส่ใจกับบรรลุเป้าหมายในทางการเงินของเขา พวกเขาจะมีวินัยเป็นอย่างมากกับตัวเองที่จะสละสิ่งใดๆก็ตามที่จำเป็นต่อการบรรลุเป้าหมายของเขา พวกเขาจะจัดระบบชีวิตด้านการเงินทั้งหมดของพวกเขาครั้งแล้วครั้งเล่า อันได้แก่การหาเงิน การลงทุนและการทำประกัน กิจกรรมต่างๆที่ใช้จ่ายในหนทางที่กลมกลืนและช่วยให้พวกเขาเคลื่อนที่ไปสู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว สอง สะสมหรือใช้จ่าย ผู้คนส่วนใหญ่คิดถึงแต่ค่าใช้จ่ายและเบิกบานกับเงินทุกบาทที่เข้ามาอยู่ในมือ รวมทั้งอะไรก็ตามที่พวกเขาสามารถหยิบยืมมาจากเพื่อนฝูงหรือที่อื่น รวมทั้งบัตรเครดิต จุดหนึ่งในชีวิตแต่ละคนพอมาถึงเส้นทางหนึ่งไปสู่ทิศทางการเงิน เก็บออมและสะสม ขณะที่ถนนอีกทางหนึ่งไปสู่การหาเงินค่าใช้จ่ายและเป็นหนี้ ในฐานะผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ผู้รับผิดชอบเต็มตัว คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะเลือกไปบนถนนเส้นไหน ไม่ว่าถนนเส้นไหนที่คุณเลือก เดินทางมาจนถึงเวลานี้ คุณก็ยังมีเสรีที่จะเลือกถนนที่คุณเดิน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สาม การควบคุมชีวิตทางการเงินของคุณ ความจริงก็คือ เงินที่จริงจังคือเงินระยะยาว ผู้มั่งคั่งส่วนใหญ่จัดระบบชีวิตด้านการเงินของเขาในลักษณะที่มูลค่าสุทธิของตนเพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี พวกเขาจะไม่มองหาวิธีการรวยทางลัด หรือวิธีที่หาเงินมาง่ายๆ พวกเขามีความอดทน ไม่ลดละและมองไกล พวกเขาใช้วินัยกับตัวเองเป็นอย่างมาก เก็บออมและสะสมเงินเป็นเวลาหลายปี พวกเขาไม่คิดเสี่ยงโชค ไม่เก็งกำไรที่ยุ่งกับความเสี่ยง หรือมองวิธีการใดๆที่ได้เงินมาอย่างรวดเร็วและง่าย สี่ พัฒนาสร้างระบบความคิดแบบเศรษฐี นี่เป็นความหยั่งรู้อันยอดเยี่ยม เพื่อที่จะกลายเป็นผู้มั่งคั่ง คุณจะต้องพัฒนาระบบความคิดที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง คุณจะต้องพัฒนาบุคลิกภาพ คุณลักษณะและนิสัยที่แตกต่างโดยสิ้นเชิง หากคุณต้องการบรรลุเป้าหมายทางการเงินของคุณ และเก็บรักษาเงินไว้ได้ คุณจะกลายเป็นคนชนิดที่สามารถและสะสมเงินล้านดอลลาร์หรือมากกว่านั้น คุณจะเป็นบุคคลที่สามารถหาเงินที่สองและที่สามได้ด้วยเช่นกัน แม้มีเรื่องโชคไม่ดีเกิดขึ้น คุณต้องสูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก แต่คุณก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ในเวลาอันรวดเร็ว เพราะคุณกลายเป็นบุคคลที่ชนิดสามารถกลายเป็นเศรษฐีได้แล้ว และเมื่อคุณกลายเป็นบุคคลชนิดนั้น คุณจะไม่มีวันสูญเสียความสามารถนั้นไปได้อีก ห้า นิสัยข้อแรกของเศรษฐี ผู้มั่งคั่งระมัดระวังเรื่องเงินทุกบาททุกสตางค์ พวกเขาจะแบ่งยอดเงินอย่างระมัดระวัง พวกเขาจะไม่เคยซื้อของใหม่เอี่ยม เมื่อสามารถซื้อของที่ใช้แล้ว ยกตัวอย่างเช่น รถที่ใช้แล้วซึ่งมีคุณภาพดี คุณก็สามารถที่จะประหยัดเงินได้หลายพันดอลลาร์ ข้อที่หก เก็บออมเงินของคุณ เศรษฐีพัฒนานิสัยการเก็บออมและการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่อายุยังน้อย ในฐานะที่เป็นเศรษฐีเงินล้าน กุญแจแห่งความสำเร็จทางการเงินก็คือ จ่ายเงินให้กับตัวคุณเองก่อนเสมอ เขาแนะนำให้คุณเก็บออมอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ กับเงินที่คุณหามาได้ก่อนใช้จ่ายออกไป ตลอดทั้งชีวิตการทำงานของคุณ การเข้าควบคุมชีวิตด้านการเงินของคุณ เมื่อคุณพัฒนานิสัยการคิดให้ระมัดระวังมากขึ้นเกี่ยวกับการเงิน ไม่นานคุณก็จะพบว่าตัวเองใช้จ่ายน้อยลง จากที่เคยใช้จ่ายแต่ละวัน คุณจะพบว่าตัวเองจ่ายหนี้ให้เหลือน้อยลงเรื่อยๆ และจะไม่สร้างหนี้ใหม่ นิสัยการเก็บออมเงินที่ได้รับจะทำให้บัญชีการเงินของคุณเติบโตและยิ่งใหญ่ขึ้นในเวลาต่อมา หก คุ้มครองทรัพย์สินของคุณให้หมด ขณะที่คุณเริ่มสะสมเงินให้สร้างนิสัยการปกป้องอสังหาริมทรัพย์ของคุณจากภาษีที่ไม่จำเป็นและการฟ้องร้องที่เอาเปรียบ ลงทุนเรื่องการบริการจากทนายความที่มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษในสัญญาและการวางแผนเรื่องที่ดิน จัดตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดของครอบครัว ภายใต้การนำของทนายความที่เก่ง เจ็ด ทำการบ้านของคุณ นิสัยที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่ผู้มั่งคั่งร่ำรวยได้พัฒนาขึ้นมาก็คือ นิสัยการพิจารณาการจ่ายเงินทุกครั้งอย่างระมัดระวังที่จะจ่ายออกไป สิ่งนี้ประกอบด้วยการหาข้อมูลให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในเรื่องราคาและทุนหลายแบบหลายชนิดที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจทางการเงิน บทสรุปก็คือ ทำการตัดสินใจว่าคุณกำลังจะสะสมให้มากกว่า หนึ่งล้านดอลลาร์ในหลายปีข้างหน้า หรือจัดการวิเคราะห์การเงินในการใช้ชีวิตของคุณอย่างสมบูรณ์ เปิดบัญชีป้อมปราบทางการเงินเป็นพิเศษ และเริ่มใส่เงินเข้าไปในทุกโอกาส อย่าใช้เงินก้อนนี้อย่างเด็ดขาด ไม่ว่าเป็นเรื่องใดๆ และจัดการระบบชีวิตทางการเงินของคุณ ด้วยการวางแผนทรัพย์สิน สมบัติ การประกันภัยที่ถูกต้อง ด้วยห้างหุ้นส่วนจำกัดของครอบครัว เพื่อปกป้องทรัพย์สินของคุณ และเริ่มเก็บเงินเป็นเปอร์เซ็นต์ที่คงที่ของรายได้แต่ละเดือนของคุณ ฝึกใช้ทฤษฎี คานงัดและเก็บออม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินก้อนใดๆที่เพิ่มขึ้นจากวันนี้ และสืบค้นรายละเอียดที่เป็นความจริงต่างๆ ก่อนที่คุณจะลงทุน อย่างเช่นเรียนรู้รายละเอียดทุกอย่างของธุรกิจ และให้แน่ใจว่าคุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเงินที่จะถูกนำไปใช้อะไร จะได้รับคืนมาอย่างไร สุดท้ายคือการฝึกการประหยัดในการใช้จ่ายทุกๆอย่าง จงอย่าซื้อของใหม่ หากคุณไม่สามารถซื้อของที่ใช้แล้ว จงอย่าซื้อเต็มราคา หากคุณสามารถต่อรองให้ถูกขึ้น ชะลอการใช้จ่ายขนาดใหญ่ๆทั้งหมด เอาไว้จนกระทั่งคุณมีเวลามากพอที่จะคิดเกี่ยวกับมัน ครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมาย สวัสดีค่ะ